สมุนไพรหวายดง หวายดงหรือหวายขม เป็นไม้เถา ลำต้นมีขนาดปานกลาง ลำต้นสีเขียวแตกกอ เส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นประมาณ ครึ่งนิ้วถึง1 นิ้ว ลำต้นและกาบใบมีหนาม กาบหุ้มลำต้นสีเขียวเข้ม เคลือบด้วยไขสีขาวบาง มีหนามโดยรอบ ใบประกอบแบบขนนก ก้านใบมีหนาม ใบย่อยที่ประกอบบนก้านใบมีจำนวนประมาณ 75-90 ใบ เรียงตัวกันเป็นกระจุก แบบตรงข้าม กระจุกละ 5-8 ใบ ใบเป็นรูปแถบเรียวยาว คล้ายใบมะพร้าว ปลายใบแหลม ขอบใบมีหนาม แหลมเล็กๆ มีระบบรากแบบรากแขนง ประสานกันอยู่เต็ม ลักษณะของพืชตระกูลปาล์มทั่วๆไป มีอวัยวะที่ใช้เลื้อยเกาะ เป็นก้านยาวๆยื่นออกมาจากจุดกำเนิดตรงส่วนบนของกาบหุ้มลำต้น มีหนามโดยตลอด ทำหน้าที่เป็นมือเกี่ยว ช่อดอกออกมาจากลำต้น ตรงส่วนที่มีกาบใบหุ้ม โดยทยอยสร้างไม่พร้อมกัน หลังจากออกดอกแล้วส่วนยอดก็สามารถ เจริญเติบโตเป็นลำต้น ไปได้เรื่อยๆ ผลค่อนข้างกลมมีลักษณะเป็นเกล็ดซ้อนทับกันเป็นชั้นๆ ผลอ่อนสีเขียวเมื่อแก่แล้วจะมีสีเหลืองขาว เนื้อในมีรสฝาด เมล็ดแข็ง ผิวขรุขระ 1 ผลมี 1-2 เมล็ด เมื่ออายุได้ประมาณ 2-3 ปี ก็จะเริ่มติดยอดและให้ผล ที่สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ สำหรับสรรพคุณของหวายดงหรือหวายขม หัวหรือราก และยอดหวายมีรสขมเย็นเมาเล็กน้อย ใช้ปรุงยากิน ดับพิษร้อน พิษไข้ แก้เสื่องซึม แก้พิษ แก้ตับปอดพิการ แก้ไอ บำรุงน้ำดี แก้ร้อนในกระหายน้ำ หน่อหวายคือลำต้นอ่อนของหวาย แทงขึ้นจากง่าวใต้ดิน มีกาบแข็งเต็มไปด้วยหนามหุ้ม เนื้อในอ่อนกรอบสีขาวมีรสขม นำมาปรุงอาหาร ก่อนนำมาปรุงอาหารต้องนำไปต้มให้หายขม จากนั้นก็นำมาทำแกงดองหรือจิ้มน้ำพริก หน่อหวายมีธาตุสังกะสีในปริมาณที่สูง ใช้เสริมธาตุสังกะสีช่วยเจริญอาหาร ลดภาวะเครียด ช่วยส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศชาย เนื้อหุ้มเมล็ดรับประทานได้เช่นกันครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ